สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับตู้ J-BIN มินิ สิบห้า นิ้วครับ EVOTECH อีกแล้วครับผม ชมโดยรอบๆครับประมาณนี้ สีระเบิด สเปคอน สองชิ้น ตะแกรง พี วี ซี เหมือนเดิมครับ เหนียวเหนียว ใช้ยาวๆครับ ตู้นี้ขนาดสัดส่วนก็จะสูงแป๊บหนึ่งนะครับ ลืม <laughs> คือพอดีสูตรมันใหม่ครับ ก็เลยจำไม่ค่อยจะได้ครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูสดๆเลย กว้าง ห้าสิบ ครับ ส่วนส่วนสูงก็ สี่สิบสาม ความลึก ห้าสิบห้า สูง หกสิบสาม กว้าง ห้าสิบ ลึก ห้าสิบห้า โอเค ตู้นี้ใบละ เก้าร้อย บาทครับ ไม่รวมจัดส่ง แต่ว่าผมมีอยู่สี่ใบ ผมจะทำโปรโมชั่นสงกรานต์เลยครับ ใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee หรือ Line ก็ได้ครับ ใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าไม่มีโปรโมชั่นก็ใบละ เก้าร้อย ครับ เป็นตู้ J-BIN Mini สิบห้า นิ้วครับ ตู้นี้ก็จะตอบสนองความถี่ที่ หกสิบแปด Hz ครับ เปิดไฟล์ต้นฉบับ จะเสียงดีมากครับ เป็นไม้ปาติเกิล สิบห้า มิล ทำสีระเบิด สีก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าผมทำตอนกลางคืนไม่ค่อยมองจะเห็นครับ ใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมจัดส่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีโปรโมชั่นก็ เก้าร้อย ครับ มีทั้งหมด สี่ ใบ ส่วนไม้ก็สต็อกเยอะครับ จะมีมาเรื่อยๆครับ เราสั่งซื้อได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ